เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มกราคมที่ผ่านมา เวลา สิบห้า นาฬิกา ตามเวลาท้องถิ่นของสหราชอาณาจักร ศาลเมืองเลสเตอร์ ได้มีคำตัดสินในกรณีไต่สวนสาธารณะ เกี่ยวกับอุบัติเหตุเฮลิคอปเตอร์ตกที่สนามคิงพาวเวอร์ เมื่อ หก ปีก่อน ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตทั้งหมด ห้า คน ได้แก่ คุณวิชัยศรีวัฒนประภา ประธานบริษัท King Power และสโมสรฟุตบอลเลสเตอร์ซิตี้ คุณเอริกสวอฟเฟอร์ นักบิน คุณอิซาเบลล่า เลโควิส คุณนุสราสุขหน้าไม้ และคุณกวีพรพันแพร โดยระบุว่าเหตุการณ์นี้เป็นเพียงอุบัติเหตุที่รอวันเกิดขึ้น ในระหว่างการไต่สวน คณะลูกขุนได้พิจารณาหลักฐานที่บ่งชี้ถึงความผิดพลาด ในกระบวนการวิศวกรรมของบริษัทเลโอนาร์โด ผู้ผลิตเฮลิคอปเตอร์ลำดังกล่าว โดยสาเหตุหลักของอุบัติเหตุ คือการแตกของตลับลูกปืนในระบบใบพัดหาง ซึ่งทำให้ระบบดังกล่าวล้มเหลว ส่งผลให้เครื่องเฮลิคอปเตอร์สูญเสียการควบคุม และตกลงสู่พื้น คณะลูกขุนยืนยันว่าเฮลิคอปเตอร์ลำนี้เป็นเครื่องใหม่ และได้รับการบำรุงรักษาอย่างถูกต้องตามมาตรฐาน ไม่มีข้อผิดพลาดจากนักบิน ระหว่างทำการบิน โดยเฉพาะกัปตันเอริกสวอฟเฟอร์ ซึ่งเป็นนักบินที่มีประสบการณ์และทักษะสูง ได้พยายามควบคุมเครื่อง หลังจากที่ระบบใบพัดหางล้มเหลว ในระหว่างการบินไม่นาน หลังจากขึ้นจากสนาม King Power ผลการไต่สวนยังระบุว่า เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นจากการออกแบบเครื่องเฮลิคอปเตอร์ รุ่น เอ ดับเบิลยู หนึ่งหกเก้า ที่มีความเสี่ยงในระบบใบพัดหาง ที่ไม่สามารถทนทานต่อความล้มเหลวของตลับลูกปืนได้ ซึ่งเป็นสาเหตุที่ทำให้เครื่องสูญเสียการควบคุม อย่างไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้การออกแบบดังกล่าวมีปัญหาที่เคยได้รับการแก้ไขในเฮลิคอปเตอร์รุ่นก่อนหน้า แต่กลับไม่ได้รับการปรับปรุงในรุ่นนี้ แม้ว่าเลโอนาร์โดจะรับรู้ถึงความเสี่ยงจากการออกแบบที่อาจนำไปสู่อุบัติเหตุใหญ่ได้ การตรวจสอบของสำนักงานสอบสวนอุบัติเหตุทางอากาศของอังกฤษ ยังพบว่าตลับลูกปืนที่ใช้ในระบบใบพัดหางของเครื่องเฮลิคอปเตอร์ลำนี้ มีอายุการใช้งานเพียง สามร้อยสามสิบ ชั่วโมง ซึ่งต่ำกว่าที่ควรจะเป็น ตามที่ระบุไว้ในข้อกำหนดที่ สองพันสี่ร้อย ชั่วโมง ทำให้เกิดการล้มเหลวก่อนเวลาที่กำหนด นอกจากนี้ค่ะ ยังพบตลับลูกปืนอีก สาม ชิ้น ในสภาพที่ใกล้เคียงกัน ซึ่งกำลังจะหมดอายุการใช้งานเร็วกว่ากำหนด นอกจากนี้ยังพบว่าในกระบวนการออกแบบและการทดสอบเครื่องเฮลิคอปเตอร์นี้ เลโอนาร์โดมีโอกาสหลายครั้งที่จะระบุและแก้ไขปัญหาความเสี่ยงเหล่านี้ แต่กลับไม่ดำเนินการ ซึ่งเป็นสาเหตุหลักที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุที่ร้ายแรงนี้ เลโอนาร์โดยังไม่ส่งผลการทดสอบการบินให้แก่ผู้ผลิตชิ้นส่วนเครื่อง ซึ่งผลการทดสอบเหล่านั้นได้แสดงให้เห็นแรงกดดันที่เกิดขึ้นกับระบบใบพัดหาง จากการแตกของตลับลูกปืน มีมากเกินกว่าการคำนวณในแบบจำลองทางทฤษฎี ทำให้เกิดความเสียหายต่อระบบใบพัดหาง และทำให้เครื่องสูญเสียการควบคุมในที่สุด ทางนี้ค่ะ ครอบครัวของคุณวิชัย ซึ่งสูญเสียบุคคลอันเป็นที่รักจากอุบัติเหตุครั้งนี้ ยังคงแสวงหาความยุติธรรม และความรับผิดชอบจากบริษัทเลโอนาร์โด เนื่องจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่เพียงแต่สะท้อนถึงความบกพร่องในกระบวนการออกแบบและทดสอบเฮลิคอปเตอร์เท่านั้น แต่ยังชี้ให้เห็นถึงการละเลยในการป้องกันไม่ให้เกิดอุบัติเหตุครั้งใหญ่ ติดตามต่อกดค้นหาพิมพ์คำว่า WRN